มันนำหาไอ้เฮ็ดหยังอยู่นี่สู
สวัสดีค่ะ
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวจังไดเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะลูกเขมสวัสดีค่ะ
ผู้บ่าวผู้บ่าวเราเป็นหยังมื้อนี้คนมันคือถอดบ่
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
เอา
อยากได้ความรู้แหม
อันใดแม่
ไอ้บัด
อีหยัง
แม่อั่นเฮ็ดคลิปไปคนคือบ่เบิ่งแม่
ใส่พ่อกับแม่เจ้าว่าบ่ให้เจ้ามาอยู่นำคนทุกข์ๆยากๆคนจนๆจังซี่บ่ได้ถึงอ้าย
สิว่าจั่งใดล่ะ
เราสิเฮ็ดจั่งใดค่อยสิมีคนเบิ่งแม่
สนฉันเลยบ่นั่นหรือว่ามันหน่อยใจ
หมดกำลังใจแล้วแม่ย้านแม่ได้เซาเฮ็ดอยู่
คือสิได้เซาคนบ่เบิ่งบ่
ยังไง
เบิ่งจั่งใด
เออคนบ่เบิ่งเฮ็ดจั่งใดหือ
เฮ็ดหน้าปกใหม่ซั้นน่ะ
เป็นสาวคนจน
เฮ็ดหน้าปกใหม่คนบ่รู้ว่าแม่ถ่ายอิหยัง
แม่น เรื่องการแต่งตัวเนี่ย
บ่
แม่
หนาก็น้อยยังบ่พ่อสองนิ้วนี่บ่
แบบว่าเรา เราเราเราสิต้องแบบใดแหน่ สมมุติว่าถ่ายจั่งซี้
คุณสูคะ ถึงฉันสิจน
เหมือนคิดคอนเทนต์จั่งซี้คิดบ่ออก
ฉันก็บ่เคยว่าให้ผู้ใดเอาเปรียบไผได้ล่ะคะคุณสู
คิดบ่ออกดอกแม่ถ่ายไปปุ๊บแม่ก็มาเบิ่งว่าเออ
บ่เคยเอาเปรียบใครบ่เคยว่าให้ผู้ใด
เราเฮ็ดอิหยังแหน่อยู่ในคลิป
กันนี่เด้แล้วก็นั่งกับฉันอยู่ตอนนี้เด้เจ้านี่เกี่ยวกับผู้บ่าวของฉันเจ้ารู้ไหมเป็นไอ้มัดคือผู้บ่าวของฉัน
ก็จั่งมาบอกเขาเจ้าให้เขาเจ้าเข้าไปเบิ่ง อยู่ในคลิปเรา
หยุดเดี๋ยวนี้สู
นี่
เดี๋ยวนี้ยอดคนเบิ่งก็บ่หลายเดะพี่น้องแบบว่าแม่ติ๋มก็
ผู้ใดเป็นผู้บ่าวเท่าเดี๋ยวนี้ บ่มีดอก ฟังไปได้สู
แม่นเออ
อ้ายกับก้อยน่ะคือผู้สาวผู้บ่าวกันเข้าใจบ่
อืมท้อแบบ บ่มีกำลังใจ
แม่เฮ็ดมื้อละจักคลิป
ไอ้มัดเจ้าจำไว้เด้อ
มันก็แล้วแต่
เจ้าสิไปเฮ็ดดีกับสูจังซี่น่ะสูบ่ยอมเมื่อหนึงสูสิเอาเจ้ามาเป็นผัวสู
อัน อย่างอย่างได้หลายน่ะเดี๋ยวนี้ก็สามคลิปเพราะว่า ถ้าสาดไปหน้าเวทีมันก็บ่ได้เนาะ
โอ้ เว้าบ่รู้เลิกอยู่วุ่นวายกับชีวิตอ้ายกลับบ้านไป
ยืนไว้คือไอ้กานต์
แกลงเบิดเฮ้ย
มันสิเด้งขึ้นเองมัน
หอยหอยแม่บ่ว่าเป็น
แม่นบ่
ไปโลด
สาวคนจนนะเออ
เฮ็ดไว้โลดเบิ่งบ่เบิ่งก็เฮ็ดไว้โลด มันสิเด้งโชว์ขึ้นเองมัน
เอาอัน
แม่นบ่
พี่น้องบ่ค่อยเห็น
แก้คำล่ำกันนี้ได้บ่
ถ้าบ่ค่อยเฮ็ดมันก็บ่
เออ
นอนบ่หลับจิตพนาแฟนอ้ายอยู่บ่เศร้า
ค่อยเด้ง ผู้เขาเฮ็ด มันเด้งขึ้นแม่นเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็เบิ่ง
บอกเลยบ่ต้องเอก นอนบ่หลับจิตภาวนา
นอนบ่หลับคิดพ่อนาแฟน
แม่ก็เฮ็ดไว้
แฟนอ้าย
อ้าย
ยืนไว้
อยู่บ่
อยู่บ่
เบิ่งบ่
เศร้า
เศร้า
เบิ่งก็เฮ็ด เฮ็ดไว้โลด ยืนไว้โลด
เว้าอีหลีเด้พี่น้อง
เพราะเฮ็ดไปเรื่อยๆแม่นบ่บ่ต้องท้อบ่ต้องน้อยใจบ่ต้องหยัง
แม่นครับ เดี๋ยวมันเด้งโชว์ขึ้นเองมันพี่น้องก็สิเข้ามาเบิ่ง
เออ
แล้วทีนี้แม่ก็บอกเขาเจ้านำว่า เออ อยู่ทางในมันมีอิหยัง สมมุติว่าแม่กำลังพากันกิน กินส้มอยู่จั่งซี้
จ้า
แล้วมีผู้หนึ่ง อั่น เฮ็ดอันนั้นอันนี้หลุดมืออิหยังก็ห่ากระจายเมืออันนั้นอันนี้
เสีย พี่น้องเอ๋ยโมโหแห้งตึงใจหายสุด
บอก
เออๆ
ใจใหญ่จากทีเบาขาวเว้าจูจีปอบใจกันแล้วรู้เรื่องสองกับกระจาก
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าก็สิอยากรู้เด้อว่าเออทางมันเป็นอิหยังคือได้หัวกัน
แต่ที่จริงแล้วเราเราก็ต้องแบบ
ล่า วาสนาอีนั่งหน่อยสิลงขุมหนีจากพี่ย้อนพ่อแม่บ่ยินดีเลยสิหนีจากอายทำใจแล้วแน่นอนว่าแล้วย้อนก้าวกำ
มาเว้ากับลูกๆเนาะมาเว้าแบบ มาถามแบบ ผู้ถ่ายก่อนจั่งซี้ ผู้ถ่ายทีหลังเราก็บ่รู้ว่าเราสิเอาคอนเทนต์หยังใส่
กำนั่นใหญ่พอท่านนายก
เราก็สิขึ้นหัวข้อว่าจั่งใดอิหยังจั่งซี้นะ
กับคุณนายปิยพรพาลูกสาวมานำพร้อม
ครับแม่ เอาอัดไปเรื่อยเรื่อยโลดให้มันโชว์
แม่แก้มไทย
คือกันกับ Facebook
หน้าฝ่ายถ้ำหัวใจเต็น
เออ
ยินดีลูกสิแต่ง
คือกันกับ Facebook
อย่าเงียบแม่นบ่
สิออกหวยออกก่อย
อืมพยายามอย่าเงียบ
ลองเดาแม่ท่านผู้ฟังมวนมวนๆต่อแม่น้อง
เอาฉากก่อนแม่
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูก
หลายวันสงกรารเดือนผ่านใหญ่ความอับอายมาแทนที่ย้อนลูกชายบ่มากีไปเกาะแกะคนถูกไทย
พี่น้อง นี่ล่ะ โอ๊ย หนุ่มหล่อของเรามาแล้วลูกไดมอนด์สวัสดีค่ะ
มันขายหน้าพอกำนัน
เขาเศร้าบ่ลูกล่ะ
บอกหลายเทือให้เจ้าคอยกำกับให้อย่าตามใจเอ้
กินข้าวมันกันเลยครับ
ยบอกเข้าเรื่อง
โอเค ลูกโอเคโอเคกินข้าวกินข้าว
แล้วมือนี้ พ่อนายก แม่นายกก็มาดี
เอากินเยี่ยมแล้วค่อยสิมาสัมภาษณ์
เป็น
ได้ครับแม่กินข้าวก่อนครับ
เบิ่งลูกสาวเบิ่งกะโกพอเห็นแล้ว
ครับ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 
แม่นมักแหงเว
สวัสดีค่ะ
ลาโอ้ ยโอ
ป้าลูกชายข่อยบ่เห็น้โดน
ย นา
บ่เห็นโดนแล้ว
เป็นชาย ไข้
เจ้าเว่าผิดหรือเว่าถูกเดี๋ยวนี้
บ่ มียากินบ่ล่ะกินยาไป
กินไปซื้อยาอยู่เซเว่น
แม่อีหยัง
ไปหาหมอหรือยัง
เสียแต่เดี๋ยวนี้อันนั้นมันผู้สาวลูก
บ่ กันดังเว้าหยังก็บ่ได้ยินหูอื้อ
ถ้าลูกว่าเอาก็สิเอาเองเหรอวะ
เออ ว่าอยู่ว่าเป็นเหงาเหงาเศร้าๆมันคนไม่สบายบ่ได้ถาม
เอ้า สวัสดีท่านนายกสวัสดีพ่อกำนัน สวัสดีครั บปาดปาด
ใครมือใดแล้วอะใครแตะมือใดนะ
ลบอย่างนอผัดมาแสดงว่าลบความคิดฮอด
มื้อ มื้อก่อนนี่ล่ะแม่
เออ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 
คิดถึงบ่ท่านนายก
แม่
ก็คือทอดนั่นล่ะพ่อกำนันแต่ว่ามื้อนี้น่ะ
ขอบพระคุณหลาย
ก็มีเรื่องที่มาเว้ามา
ๆครับ
หายไวๆนะคะ
จากกับพ่อกำนันเฮาล่ะ
หายไวๆหายไวๆ
อันพวกกับผมยกครอบครัวมามื้อนี้ก็บ่มีอื่นดอกแนวใด
น้องความงาม
สวัสดีน้องช้างด้วย
ย้อนลูกสาวคนงามบอกหักแพงทางอาย
หนูรู้บ่ว่าหนูสิได้ล่ำอ่ะ
แต่น้อยๆสองครอบครัวเฮานี่เป็นดอกยางให้แล้วทวน
ได้ลำเป็นอะไรรู้หรือยัง
แล้วทุกสิ่งที่
สวัสดีครับ
รู้ไป
ลงตัว เรื่องบ่ดีบ่เกิดขึ้นข้าวหน้าดอก
คณะใดครับ
บึงกุย
แน่นอนพ่อกำนัน
บึ้งกุยบ่ครับ
ถ้าเป็นกุมาร
เบ้าง่ายๆนั่นก็คือ
ลำเป็นกุ กุมารทอง
ขอผัวให้ล
กุมารทอูง
ก
กุมารครับ เป็นกุมารน้อย
อุ้ย
หูจักซื้ออย่าของ
อัน
แม่จะไม่เข้ม
ไป
อันอัน
ยังครับ
สร้างน้อย
กะ
วะ
กะบ่เป็นหยังแต่ว่า
เป็นกุมารน้อยครับเหมือนแรง
ลูกสาวกับผู้งามอยู่ดอกแต่ว่า
กุมารน้อยพี่น้อง
เป็นกุมาร
คือหนาเข่ง
มือแรกนี่
น้อยครับ
อิงติ่งแท้ดอก
ต้องแบบ
บ่ถือใจ
แม่อยู่หลัง
มันฮา
บ่หรือจังได๋คือหน้าบูดแท้
มวนมันห้าโศกเสาเข้าน้ำตา
เออ เป็นจังไหนลูกก็ให้พ่อฟังมึงลูก
แม่นครับ
มีครบรถมือแรกนี่
เขียน ของคุณพ่อคุณแม่คะ
รับอ่า
ไปเที่ยวงานสงกรานต์
หมอลำคณะใดก็อย่าสุมาไก่คณะนี้เด้อครับ
นั่น
หัวเสียกลับมาให้
คณะ
คณะเพชรบึงกุย
กันไป
เป็นหยังคือไก่บ่ได้
ใจแต่สงกรานต์
ของเขาแรงจริง
หลายเรื่องเล่ามันแน่นอัง
โอ้โห
ๆหืนที่สุด
ยอดเรื่องเล่ามันดัง
ขาดคุณยาไก่หรือมาไก่คุณอาจจะไปฟื้นโรงพยาบาลก็แล้วก็ได้นะครับ
เพราะว่าถ้าผู้ใดใหญ่มาเพชรบึงกุยเนี่ยคือหมายถึงว่าแบบ
คุณพ่อคุณแม่ ต้องจัดการใน
เป็นโรคย่าน
บ่ให้อาบ
มือนี้
น้ำ
น้ำ
งาน
เป็นโรคย่านน้ำทันที
บ่บ่หัวหน้าบ่ให้อาบน้ำเลย
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆการในมือนี้แท้นั่นรับรองได้ยินชัดเจนบ่คะคุณพ่อคุณแม่
เพราะว่าสิบ่คือหัวหน้า ถ้าอาบน้ำมันก็จะกลายเป็นเพชรบึงหอมแมันบ่
แม่นบอกแม่ครับ
เออแต่ว่าถ้า
เป็นบ่
พอก็นึกว่าเรื่องอีหยัง
บ่อาบน้ำเฮาอยู่คณะเดียวกัน
ดิละท่านนายก
คือแม่ก็บ่ได้อาบน้ำสามมื้อแล้ว
ไปรุ่นเขาก็ใจรอดจังสิแหละลูกเดี๋ยวพอจัดการให้
ผมก็ผมก็สามมือคือกัน
ฮะ
ไป
แต่ว่า
ล่างแต่หนาเครื่องหนาไตกับบ่ล่าง
ลูกชายเข้าไปใส่
ไปไปไปญี่ปุ่นแล้วตอนนี้
เออแม่ละตัว
ผมขอโทษ
คุยจนหึน
แม่ละ
ฮะ
คุยจนหึนปาด
ลูก ใส่น้องลูกเขย
ขอครับแม่ครับ
ลำเลียงของเขานี่มิอ่า
ก็เอิ่นหาลูกอีกแล้วก็เป็นนายเหยียบนายยากแบบนี้ฮะ
นางเอกมีแต่กระเทยเถ่าครับ
เออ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 
เพราะว่าถือเกียร์น้อยโจกตา
ฮะแม่
เมื่อวานนี้แบบ
คนก็มาเฮือนเท่าไหร่แถวนี้
กระทาอยู่เมื่อวานนี้ไปใส่
ขวัญเอ้ยเมื่อนี้มันสิมี
อะไรครับ
ตอนประชุมอยู่ห้องแม่
ข่าวดีตัวลูกสิมีงานแต่งเกิดขึ้นที่บ้านของเฮานะ
จ้างไปใส่คือว่าเห็นสั่ง
ฮะงานแต่ง
แม่แล้ว
โอ้ อ่า
งานแต่งคนไหนล่ะพ่อ
เอาก็วัด
อะไรล่ะ เอสเอสไลข้างนอกครับ
กับลูกสะใภ้พ่อน่ะกับลูกสูเลยล่ะลูก
เอออยู่ทางนอกก็เลยบ่ได้เข้ามา
โอ้
เออเมื่อวานกับประชุมกันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เป็นบ้าหรือผมไม่ได้ไปขอแม่
เอา
ต้องติดตาม
บ่ต้องขอเขามาขอเฮา
ตอนแรกนี่มัน
ลูก
แล้ว
ห้ามวน
ไม่ต้องขอ
มีครบรถครบชาติแน่นอนเลย
เรื่องนี้พอมาขอเองลูก ตัวจังสั่นมาเนี่ย
ล่ำเรื่องหยังต้องอุบไปก่อน
ขอผัวให้ลูกเนาะโอ้ยพอ
แล้วเลยยังบ่บอก
บ่บอก
ครับ
บ่บอกครับบ่บอก
เรื่องแต่งการแต่งงาน
แต่ว่าบอกใบ
ต้องติดตามต้อง
ผมว่าได้พูดดอก
ได้ว่าน้องสร้าง
ติดตาม
เพราะว่าอีกพอกี้นี่ที่มือนี่
เป็นรับเป็นกุมาร
ต้องติดตามครับพี่น้องมาราคา 59บาทยังทันครับ
ผมก็ต้องลงไปกรุงเทพ ผมปวด
ห้า
ยังทัน
ไป
สิบเก้าบาท
นะครับ
เออ
รายงานตัวเลยได้พอ
ลูกเอ้ย เรื่องงานมันก็ส่วนเรื่องงานลูกเอาไว้ซะก่อน
แล้วก็ วันที่สิบเก้า ก็จะปล่อยเพลงของบอลเนาะ
เอาเรื่องที่สำคัญ
หมื่น
สู้เก่า
ก่อน
หมื่น
แต่ว่าเมื่อนี้
สามโมงเช้า
มันบ่มีงานแต่งเกิดขึ้นที่บ้านกำนันแห่งนี้
หมื่นสามโมงเช้าเก้านาฬิกาเก้านาทีครับ กับซิงเกิลใหม่ของบอสโจยมนินทร์นะครับ
ท่านนายก
กับผลงานเพลง
จัดงานใหญ่
ชู้เก่า
ๆ ไปเลยเยแต่มันเสียหน้าเสียตาท่านนายกเด้อ
ลองเปลี่ยนกับเอ่ยเวียงนฤมลครับพี่น้อง
แน่นอนอยู่แล้วพ่อกำนัน
แมน
พี่เวียงนฤมลแกรมมี่โกลด์นะครับ
เอาเป็นว่างานนี่ บ่ให้
ฝาก
เอา
มันเสียหน้าเสียตาทั้งหลาย
ติดตามผลงานเพลงชู้เก่าด้วยนะครับ
แม่ติ๋มกะ
เดี๋ยวพอนายกสิไปจ้างหมอลำคณะสาวหน่อยมา
ได้มีบุญวาสนาได้ทายเอ็มวีน้ำเพิ่นเด้
ปาดปา
นะครับ
ใน
เดี๋ยวพอกำนัน
ในเพลงนั่นใน MV เพลงนั่น
สิไปเอารถ
เพลงสู่เก่านั่น
แห่รับเพิดกับรับแพทย์เตยเสด็จมา
แม่ติ๋ม
แม่ติ๋มในไทยเด้
กันแล้วกัน
แม่ติ๋มในไทย MV นำ
สองหน่วยไปเลยไป
เป็นแม่นางเอกคุณเด้
ปาด
อ่า
เบาแล้วครับไป
งานบุญบ้านเฮามันต้อง
MV ตอนนี้แบบ
พี่น้องมีแต่ดารา
มี
สุดยอดมาก MV ตอนเนี้ย
สุดยอดมากเลยครับชูเก่า ชูเก่าศิลปินครับข้าง
ละตกมาเดือนสามคอยลมวอยวอ
ดาราสาวหน่อย ครับ MV เลยครับพี่น้องครับ
ยคอยเดือนสี
ต้องเบิ้งแล้วครับ ต้องเบิ้งมืออื่นแล้วครับต้องเบิ้งแล้วนะครับ
คือ
แม่น
น่าติดน่าติดตามครับ
คนบ่มีใบไม้
ทำไม
ต้องต้อง
ชูเก่า
ละตกมาเดินสามคอยลมวอยวอยคอยเดือนสี
ติดตาม มีพี่บอกพี่ มีน้องบอกน้องซอยกันซอยเชียร์แล้วก็ซอยแชร์
ยะสละ
แมน
ละตกมาเดือน
แชร์
แมนครับ
สามคอ
ไปเลยแชร์ให้โลกได้รู้
เชิญกดไลค์
ยยะสวาย
ตกมาเดินสาม
กดแชร์นะครับ ชู
แมน
คอยลมวอยวอ
เก่า มีพี่บอกพี่พี่น้องบอกน้องครับพี่น้อง
ยคอยเดือนสี
MV เนี่ยรุ่นน้ำตาไหลเลยพี่น้อง
คนบ่มีใบไม้
สุดยอดมากกินใจมาก
MV
แห้งๆถึงย่ำแรง
ธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะ
แมน
ได้แต่
MV แบบ
บ้านๆเลย
เหงา
MV แบบ
และสาวน้อยเพชรบ้าน
บิวอารมณ์มากครับ
ปกติแม่ติ๋มกับเฒ่าอยู่แล้วมันบ่
ขอแรงใจจากแฟนเจ้าอีกจักเทือเด้อแฟนฟัง
แล้วไปไทย MV แห้งเฒ่าคักกว่าเก่า เป็นผู้เฒ่าบ้านๆพี่น้อง ต้องเบิง
แต่ก็ว่าครับ
ดังติดเทนคนสาลือละบือกอง
โอเคนะคะ ขอบคุณน้องช้างค่ะ
คร
คนัสาลือละบือกอง
บฝากช่องช้างกับพาลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
อย่าลืม
ใช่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 
บ้าน หากศรัทธามีงา
อันนี้ไอ้เต้าอาร์ตไอ้เต้าไอ้เต้าโบยังไม่มาเนาะ
น งานสิมา
ตาโบยังไม่มาเลยเจ๊
ไอเด็กไม่ติมได้พี่น้อง อันนี้ก็เด็กสายเด็กไม่ติมได้เนี่ย
ซอย และทางลุงโจกันยังคอย
ไอ้เต้าไอ้ไอ้ไอ้เต้าไอ้เต้าอาร์ตไอ้เต้าอาร์ต
เดี๋ยวอีกหน่อย
ทีม
เดี๋ยวอีกหน่อยหัว
ต้องรอเต้า
ไม่รู้
ก็จะ
โบ
จะเล่นเข้าหรือเปล่าเพราะว่าไม่เล่นนานแล้ว
แมนครับ
เออ ได้ได้ได้ต้องได้เรามืออาชีพ
เขาคุยจริง ๆคุยจริง ๆ ครับ
นั่นก้าวชม
แม่ไม่มาในกลุ่มแล้วพอกันพอกันครับ
สมควร เอ
โอ้ยฮอนแดดแล้วพี่น้อง
ยโอ้ยนาโอ้ยนอโอ้ยลันนา
พี่น้องเอ๋ยงานแต่งงานกันเจ็ดเสร็จสิ้นสมใจผู้คนอยาก แต่งเอาผัวมาอยู่ซ่อนบ่อายบ้านเป็นสารเล่ย้อนถือว่าโตหักกว่าคนตั้งค่ายบัดนี้อายไส้ผัวสิลาจากบรรจุงานสอบผ่านใดให้สุธาอยู่คอย กล่าวถึงก่อยนั่งลากับเจติ๋มกุสุมาเจรุ่งนภามาทำงานแก่มเพิ่นสาวโรงงานเพิ่นก็เอิญหลายเดือนแล้วสิเปิดเผยซะแล้ว
บังช่วงเบิงฉากพี่น้อง สาวโรงงานสาวโรงงานบัดนี้บัดนี้ฉากหนุ่มโรงงานบัดนี้ฉากหนุ่มโรงงานสวัสดีพระเอกคอนทีด้วยนะคะจาก
จากเข้าใจไอ้
แมนแมน
เนาะไอ้ลำ
บักโมก็เอาไปเสียงใส่ว่ามันถึงจะเย็น
บักโมบักโมเดี๋ยวค่อย
อุ้ยสดๆเลยตัวนั้นขอ
ตู้เย็น
ขอขอ
ลูกคอค่ะแม่
ขอขอ
เออเอาไว้นี่ มาเด้อจ้า
ป้าดน้ำลายออก
ให้เขาเอาไปเห็นได้บ่
เราผู้ฟังเอ๋ยได้เวลาสมควรแล้วขอบคุณแฟนที่มาลำมาฟังลำคนก็เว้าสาวน้อยเพิ่นสาลือละลังกันมาเออน้อเออไผก็ว่าสิมาส่งเอ้ย
จ้าพี่น้อง ก็
โอ้พอลงรถกลับมา
หัวหมูลำก็ดีใจอ่ะ
ล่าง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 พี่ยังพอรู้รถแต่รู้รถ
โอ้ คนละคนคนละคนละคนละคน
โอ้เนี่ย
ผมผู้ลำก็ดีใจได้ให้ถามทางสุพรอ่อนซ้อนหลายยังเห็นดา พอศรัทธาเพิ่นติดต่อ ขอบคุณ
น้องสร้างน้องสร้างพี่น้อง
แม่ ขอบคุณพ่อ
เออเออเออ
ร่วมด้วยญาติพี่น้องเนื้อสุมเจ้า
อาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ให้ มวนใจ
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องจิตกุสุมาลำเพลิน
ว่าในไร เอ
OFFICIAL ในด้วยพี่น้องด้วยขอบคุณนะคะ
ย โอ้
ขอบคุณค่ะ
ย